อุ้ย
สบายด
ดันี
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
โดน
สบายดีสุขุสุคนสุหมองสุบอน
โดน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 
สองไอ้น้องเล่นนำกันพี่น้อง
โดนโดน โดนโดนโดน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับป้าลุง
สวัสดีครับนะแม่ลูก เห็ดคือไอ้แทนเห็ดนะ ไอ้น้อยเอ้ย สวัสดีครับนี่ไอ้แทนพาเห็ดนะบอกห้ามเป็นอยู่
ให้แบน
เออไอ้แทนพาน้องเห็ดนะลูกสวัสดีครับ เห็ดนะได้บอกน้องเห็ดแน่สวัสดีครับนะเห็ดนะได้
แบบนี้
เอออ่ะบอกน้องเห็ด
นี่
เอออ่ะเห็ดคือไอ้นะลูก โอ้ ทำท่าเคินทำท่าอาย
มันมันเบี้ย เบี้ยมัน อืม เบี้ย
อันน้องแทนนะพ่อกับแม่สิป้า จิมาป้าอยู่น้ำเฮากับแม่ใหญ่ดำเนาะ แลลูกติดทั้งนี้เนาะ
บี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 
ลูกติดทั้งนี้เลยสิ กลับไปทำงานอีกพี่น้อง
บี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 
สิกลับไปทำงานอีกเด้อพี่น้องเด้อ
เปียหยาบหน่อย
บ่ได้ขึ้นมาอยู่เลยเนาะ
บอกอีน้า
อย่าเหยียบกระตาแม่วะลูก เอาออกมาไว้กกเสาพี่ฉันก็เอาขึ้นไว้เตียงผูกกระตานะ
อันนี้ อันนี้เอา อันนี้เอามันเกิด
แต่ว่าน้องแทนนะเพิ่นสิเอามามาฝากมาฝากให้เฮาเลี้ยง
เมื่อกี้ แต่ว่าร่นของคันนี้
กับแม่ใหญ่หั่นแหละเนาะแม่ใหญ่ดำ
เอา
อ้าว
ว่าอัน
ฝนตกเหรอ
เบาชีลาโหด เบา ย่าเอ้ยเอ้ย
ฝนตกพี่น้องเอ้ยฝนตกแดด
นี่คือปืนฉัน
พ่อแม่สิมาป้าให้ซุมเฮาเลี้ยงแล้วก็ สิกลับลงไปทำงานอีกเนาะลูกติดลูกติดซุมเฮาแล้วก็สิกลับลงไปทำงาน มื้อเช้านี่ก็เอามาป้าแต่เช้า
เอาแกะ
แต่เออก็บ่ได้ถามหาพ่อแม่ได้พี่น้อง
ยายเอาให้อายนะ
<coughs> มาเล่นกับน้อง
เอา
แบ่งอ้ายเล่นน้ำลูก
เอ้ยเอ้ยปุ เกือบตก เอ้ยระวังคนที่ตกหรือเปล่า
ฝนตกนี่แหละบ่ได้ว่าฝนสิตกแหละลูกตั้งฝนตกนี่แหละ
คนตกเหรอ
เออ
มึงกันตก
อย่าไปฝนตกนะลูก
แม่มึงกัน
ฟังฟังอีแม่สิถามมื้อแลงคันไผดื้อเอออีแม่สิบอก มามาอีแม่สิบอก มื้อแลงคันฝนตกเอ้ยมื้อแลงคันไฟไผดื้ออีแม่บ่พาไปขี่มักสไลเดอร์ เออ
ขอขี่รถ
บ่ให้ดื้อ <coughs> อีแม่บอกแล้วให้ฟัง ห้ามออกไปตากแดดห้ามออกไปตากฝน ตอนค่ำมื้อแลงอีแม่สิพาไปขี่มักสไลเดอร์ ให้น้องขึ้นนำแน่มาหำกะยับเขาเออ เออ
เอ้ย
โอ้ยน้องบ่ทันได้ขึ้นก็อย่าเผากดติอ้ายก็ได้ เออ
มันนับ นี่ นี่ ไอ้ว่ามันสิติดอยู่ ยังไง
มาหำก็ยุ่งให้อ้ายแหน่ติลูก เออพอบัดนี้ <coughs> เป็นหวัดเป็นไอพี่น้องเอ้ย
ไปเลย ไปเลย ไป อีก อ่า
โอ้ย
เอ้ย
ล่มได้ลูกหลาล่มได้ พอแล้วบักอ้ายอย่าขี่ออกไปตากแดดเด้อ
มันตัวไก่
คันไผเว้ายากนะอีแม่บ่พาไปขี่มักสไลเดอร์มื้อแลง
ไอ้ไอ้
เออ
ยังไง
ฮะ
เขาจียงอ่ะ
บักหลาขี่เหิง
จียง
หวาย ขี่ดึง
เออ
มาแทนพี่พี่มาเล่นรถพี่ลูกรถนะปิดไว้เอาเข้ามาห่มแล้วปิดไว้
กำลังเบียร์อยู่เนี่ย
ปิดไว้ลูกปิดไว้มันขี่บ่ไปมันดินบ่เพียงอืม ปิดไว้มาพี่มาเล่นรถ พี่มาเล่นรถพี่ พากันมาเล่นรถพี่ลูกมา
มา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  บักเตี้ย
บักเตี้ยห้องน้อง
เอาไปตัว งานเนี้ย เอาไปตัว ดีกัน
อย่าญาติกันลูกไปมื้อแลงจังซื้อเอาเอาให้น้อง
เอาให้
อืมให้ให้น้องลูกไปมื้อแลงจังซื้อเอา
กันเด้อ ยิงกันเด้อ ยิงกัน ยิงยิงกัน
บังคับเอาปืนน้อยเออ
ยิงกัน
<coughs>
ไม่พอด ไม่ไม่พอด
หึ
ไม่พอด
แบตเบิด
เออ
ถ่านเบิดบ่เบิ่งอีแม่เบิ่งให้
ฮะ เอา ไม่ใช่ดำ เอานั่นไงรถแบบ
อืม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  ไปไปไปเล่นพอ บางแน่นะบางหน้าสิข้าปูนไปเลยนะ ไอ้แทนเก็บนะลูก
บีบีไปไปนี่มาไป
ของโตแหละกดอยู่เรื่อยๆมันก็เบิดแหละเฮ้ย
เด้อพี่น้อง
ก็เอาก้อนหินมาดิ เอาก้อนหินมาก่อน อย่าเพิ่งเด้อ เขียว
อย่าเฮ็ดแต่อ้ายเด้อลูก งอกมาอีกเลย <laughs> เออ <laughs> งอกมาอีกเลย บ่ <laughs> มีแต่งอก <coughs> มีแต่งอกไปนะแม่ไปเตะบานผมบานมันออกแดดเลยไปเก็บเข้ามาไปลูกไป เก็บเข้ามาห่มไปลูกหลาไป คนหูไป ไปคนหูไป
ไม่เอายังมันดู
โอ้ยลูกเอ้ยอย่าสุเกินเลยลูกหลา คือมอมแมมแท้
ยังไง
ไม่ดำห้าอีกเลยเขาหากันอย่างมอดเที่ยงเมื่อกี้นี่ อย่าสูเกินแล้วลูกเอ้ยเบิดหลายแล้วมื้อนี้นะ มิ่งแต่หิวนม เจ้าน้อยอีแม่สิไปปั่นผาให้มันแล้ว
ไปอาบน้ำ
โอ้ยพ่อแล้วลูกบักหลาอาบเทื่อหนึ่งเลย แห่งกะขี้มูกไหลอยู่ <coughs> มื้อแรงยังอาบไปขี้เด้อยังอาบ
ไอตัว
หึ
ไอตัว
จะสัวงามบ่ มื้อแรงก่อนลูก มื้อแรงค่ำแล้วก็อาบน้ำแล้วก็ใส่เสื้องาม
เพื่อนไทยนี่
แก้ให้หยังลูก หึ
ปฏิอยู่นาวเตี้ย โอเค
บ่ห้ามจะแก้ไปไส แก้อาบน้ำมันร้อนบ่ลูก ฮะ
อุ่นอุ่น
มันอุ่นมันอุ่นแหละสิอาบเฮ็ดหยัง เฮ้ยแม่ถ่ายคลิปแล้วก่อนนี่แม่สิแก้ให้ <laughs> โอ้ยเบิ่งแหน่ป้าลุงเอ้ยคนขี้ไห้นี่เบิ่งแหน่เบิ่งแหน่เบิ่งแหน่
ฮะ
เบิ่งแหน่โอ้ยอย่าเฮ็ดแม่ถ่ายคลิป
แม่
อีแม่ถ่ายคลิปอีกสองนาที อีแม่จังสิไปอั่นปั่นผาอีแม่จังไปอันให้ เปิดน้ำใส่กระซ้ำให้
แม่แม่
ฮะ
ตัวอาบน้ำ
เอออาบเลยอีแม่สิอาบให้ดอก อ้าวอ้าวบักเก็บของใส่กระตาเนี่ยบักหน้าสิคาบไปเบิดเลย มันแดดลูกมันแดด เราได้ไปงุบงุบพอ สิไปอาบน้ำ <coughs> อ้ายก็มันบ่ไปก็สุเหยียบมุนเลยติลูก มันสิตาย
เมื่อกี้มันไหลไปไหล
มันไปบ่ได้แล้วดินมันบ่เพียง
ต้องเอาดินออกเหรอ
ว่ายบัดสิไปเอาดินออกเนาะได้อีพอไข่ค้นเข้ามาสิไปค้นออกเนาะได้
เออลูกบอลไทยนะ
ฮะลูกบอลน้องไปเก็บเข้ามาห่มนะลูก มันถึกแดดนะ
เอ้า เออหัตตามาติด ลืมเปิดเครื่อง เปิดไม่ได้อะ เปิดไม่ได้อะ
ไก่เอ้ย หามเห็นยังน่ะ